สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ช่องชมพู่มิ้นท์ แชแนล วันนี้เรามาเล่นเกม Werewolf กันค่ะ ขออภัยที่คลิปไม่ได้ยินเสียงนะ พอดีเป็นโทรกับพิมพ์พูดเราไม่เห็น มันไม่ได้ยินเสียงนะ นี่คือเราจะมาแต่งตัวใหม่ เอาพิมพ์ผู้เชิญมาแล้วทุกคน ไปกันเลยค่ะ พิมพ์ผู้เข้ามากดเริ่มเกมบางทีนะคะทุกคน ที่จริงก็ไม่อยากจะรอเท่าไหร่เพราะว่าอยากเล่นกับพี่เขาไวๆเอามาแล้ว นี่นะคะทุกคน เออมินอยู่หมายเลขอะไรเนี่ย มองไม่ทันนะคะ ขอให้เป็นกรรมเทพ โอ้ย มินได้เป็นบทนี้บ่อยมากเลยทุกคน มินทำนี่แค่สองสามครั้งมินก็ทำไม่ได้อีกเลยนะ ยังไม่ต้องทำอะไรในตอนนี้กลับไปนอนต่อ นี่คือนี่คือบทบาทของมินนะคะ คนบ้าเป้าหมายของคุณคือการโดนประหาร ถ้าชาวบ้านแขวนคอคุณชนะ แขวนคอประหารคุณนะคะไม่ชอบอ่านข้าม มินอยู่ทีมเดียวเนาะ อยากให้เช้าไวๆนะคะข้ามนะ จะเช้าแล้วค่ะ ฉันจะรอดหรือไม่ โอเครอด ค้างเอ้ยได้ละ สิบหกว่าพี่ชมพู่ เอ้ย ใช่พี่ชมพู่ปะ เออไม่น่าใช่นะ อาจจะไม่ใช่หรือไม่ใช่ก็ได้พี่ชมพู่ หมายเลขสิบสอง เขารู้ว่ามัน แสดงว่าสิบสามเป็น อย่างรู้ผู้อย่างรู้นะคะไม่ใช่หมาป่าอย่างรู้ เขามีการบอกว่าสิบหกหล่อนบ้าด้วยนะ นี่แล้วก็พิมพ์ว่าสิบสามอย่างหรอ หรือว่าสิบสามอย่างอะไรมันก็จำไม่ได้นะคะทุกคน แต่ที่รู้คือตอนแรกอะมันนึกว่าพี่ชมพู่หมายเลขสิบสามค่ะ ทุกคนก็ได้โหวตเก้ากันนะคะตอนแรกมันก็ยังงงอยู่เลยมันก็เลยไปเปิดดูนะคะทุกคน ซึ่ง ลางบอกว่าเก้าอะร้าย <laughs> ก็เลยโหวตเก้ากันทุกคนเลยมันก็ไม่รู้จะโหวตอะไรก็เลยโหวตเก้าตามนะคะทุกคนพี่ชมพู่ก็โหวตเก้าพี่ชมพู่นี่แปลกๆนะ หรือพี่ชมพู่จะเป็น หรือไม่ เอาเก้าไม่ เก้าถูกก็เป็นหมาป่าแน่ๆเพราะว่าเขาถูกหมาป่าผู้พิทักษ์ ปกป้องไว้ ฉันจะรอดไหมขอให้รอด โห ทุกคนดูหมายเลขสามไปแต่งตัวสวยมากค่ะ เออ เออฉันตายอะใครฆ่าฆาตกรคนไหนฆ่าฉัน ไม่ หนึ่งบอกว่าห้าไม่ทราบ แล้วก็สี่หมาจ้านะคะ โหเขาพิมพ์คำ เขาเริ่มด่ากันในเกมแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ยป๊อปจะกินปูวะ ปูจิ้มกันเหรอ กินปูก่อน
เออ <laughs> ทุกคนดูดิพี่พูดพิมพ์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 ว่ากดติดตาม ถ้าให้พิมพ์ชมพู่เป็น channel <laughs> นี่ทุกคนตามเมื่อกี้ก็แพ้ แพ้เป็นล้านรอบ นี่ค่ะทุกคน อยากเป็นกรรมเทพอะค่ะทุกคน ไม่อยากจับคู่เป็นคู่รัก จะได้บทไหน โอ้อีกนิดเดียว มินไม่ได้อยากจะเป็นหมาป่าอย่างรู้นะคะ ไม่ค่อยชอบเลย ในแต่ละคือคุณสามารถเลือกผู้บริหารของเขาได้ผู้ผู้ชนะ ธรรมดา พิมพ์ผู้เป็นทุกคนพิมพ์ผู้เป็นหมาป่าผู้พิทักษ์ นี่ มินก็จะทำการส่องสิบสี่ว่าเป็นอะไร เอ้าโหสิบสี่เป็นนายพราน เก้าเหรอเก้าเป็นอย่างหรือเปล่า ทุกคนมันโหวตไม่ได้อะ หรือว่าเป็นหมาป่าอย่างรู้ มันจะโหวตไม่ได้อะทุกคน เอ้า เก้าเป็นเด็กโวย เด็กขี้วายนะคะ อ้าวมันเป็นคู่รักกับสิบเอ็ดทุกคน ตายแล้วเป็นหมาป่าด้วยกันอีกอะ โหถ้าเกิด ทุกคนดูสิสิบเอ็ดเป็นหมาป่าจ่าฝูงส่วนสิบสองเนี่ยคือสิบห้าคือมิ้นเป็นหมาป่าอย่างรู้ คู่รักคู่นี้คือพัฒนาไปไกล ถ้ามิ้นตายคือสิบเอ็ดจบถ้าสิบเอ็ดจบคือมิ้นก็จบเหมือนกันนะไม่อยากเป็นคู่รักกับสิบเอ็ด <laughs> เหมือนเขาจะเริ่มเถียงกันแล้วนะ เขาทำ คือมันงบเขาว่า บอกมาเดี๋ยวก็ตายหรอกเดี๋ยวหมาก็ฆ่าหรอกถ้าเกิดไม่บอกอะเขาจะรู้ไหมว่านี่คือบทไหนใครร้ายหรือใครดี ก็งงเหมือนกัน สามบอกว่าแค่บอกข้อมูลก็คิดได้ละจ้ะ ตอนนั้นไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะทุกคน สิบสองบ้าแน่ คงอยากให้โดนโหวต สิบสองคงส่องเราคืนนี้นะ สิบสามส่องคืนนี้นะเราสองคู่ อ้าว สิบสองเป็นคนบ้าแล้วก่อน ดีใจจังเลยตานี้ไม่ได้เป็นบ้า เยี่ยม เออ สองว่าชาวบ้านสู้ๆโอ้เขาส่งกุหลาบให้กันน่ะอยากได้อะ ตอนนี้มันจะส่งดอกกุหลาบให้พี่ชมพู่นะคะ ส่งไงอะ ลืม เออส่งกุหลาบ คือถ้าเกิดจะส่งให้ใครใช้ต้องกดรูปดอกกุหลาบนะไม่ใช่กดอันนี้สิบสามเป็นผู้มีลางทุกคนเราต้องฆ่า สิบสามสิบสามนะจ๊ะ พี่พี่โหวตบ้างสิอ๋อได้แล้ว ฉันมีคู่รักเป็นหมาป่าจ่าฝูงนะบอกไว้ให้ นี่มันไม่ตายเลย มีทางตายทุกคนแต่เราต้องหาสับส่งให้เจอเอ้ยสงสารให้เจอนะ จะได้ไม่ชุบชีวิตหลัง พอบอกว่าแปดดี สิบสองบอกว่าขังไม่คุยกับเราเลย ขังงอขังตายยังอะยัง แปลว่าปล่อยงี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็เออมีใครคอมเมนต์เพิ่มเติมไหม หวังว่านะ ไม่อยากให้พี่ชมพู่กับสิบเอ็ดตายนะคะทุกคน
หมดแล้วลูก
คือ ถ้าสมมติว่าสิบเอ็ดตายคือมันต้องตายด้วย ไม่พี่ เขาสุ่มยิงแล้วเขาไปยิงที่พี่ชมพู่นี่คือ แม่นมากอะทุกคน หกว่าอุ๊ยแสดงว่าหกกับเป็นสารเตี้ยอ๋อใช่ไง นี่คนถ้าเกิดว่าสารเตี้ยยิงมันจะถูกเปิดเผย เรื่องหกหกส่งดอกไม้อีกแล้วอะอยากได้บ้างอะ เดี๋ยวมินส่งให้พี่ชมพู่ก่อนนะไม่ใช่ตรงนี้ ต้องกดเป็นรูปนี้นะคะทุกคน ไม่ได้จะซื้อเหรียญฉันไม่มีตังค์ฉันไม่ได้จะเติมเกม ไม่ใช่ตรงนั้นมิ้น <laughs> มีการบอก บอกตัวเองแล้วหนึ่ง ลืมไปมันต้องกดตรงไหนนะคะทุกคน ความจริงมันต้องกดตรงนี้นะ ตรงหน้าหลักอะแต่ตัวนี้มันค้างทุกคน มันค้างในเกมนะ ชีวิตจริงคือไม่ค้าง <laughs> ทุกคน นี่มันกดยกเลิกตรงนี้ไม่ได้เอามันโดนขังสวยแล้วทุกคน มันโดนขังอะ เอาไงดีบทบทอะไรดี เออหนูน้อยหนูน้อยเอาหนูน้อย อ่ะหนูน้อยเอานั้นมันจะเอานายพรานเหรอเอานายพราน รอดเถอะอยากให้คุมขังตายคืนนี้อ่ะ อย่าฆ่าเราก็ได้ ก็ดีนะสิบเอ็ดก็อย่าตายเด้อ เอิม โหลางชุบชุบอะ เอ่อสิบห้าหมาย่างฉันไม่ได้เป็นหมาย่างนะ ไม่ได้เป็นเลย ตายแล้วทุกคน มันก็ไม่ทำไมว่าเราดีเราดีเราดี คือมันพิมพ์รัวๆเลยว่าเราดีเราดี ซึ่ง เมื่อกี้มีใครพิมพ์นั้น เราได้ยินเสียงแป้นพิมพ์มานะคะทุกคน ไม่ไม่ที่จริงมันไม่มีนะคะแต่ว่าเรา แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงแป้นพิมพ์ของตัวเอง เคยเป็นปะทุน สิบแปลว่าดีมากมั้ง แหมสิบ ดีที่หัน ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยทุกคนมิ้นน่ะมันเป็นหมาอะป้ายังรู้มันฆ่าใครไม่ได้เด้อ สิบเอ็ดดีโอ้โหมิ้นมินเนียนมากเลยนะมิ้น สิบบอกว่า ทำไมฉันต้องมาเป็นคู่รักคนนี้ด้วย ไม่ อย่ามาสงสัยเราดี คือสิบมันมันมันด่าทุกคน คือมันแบบอยากจะด่ากลับมากเลยแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เขาไม่กลัวโดนรายงานบ้างหรือไงคนนี้ อยากถาม โหมันตายทุกคน หมาป่าหมดยุคแล้วโอ้โหคู่รักโหวตมิ้น ยอด หมดยุคหมาป่า พิมพ์ผู้บอกว่าอย่าด่ากันค่ะ แล้วพิมพ์ผู้เขาเป็นวิญญาณ พี่คิดว่าคนจะเห็นไหม สิบพอบอกว่าเราจับสิบเอ็ดกับสิบห้าเป็นคู่รัก ช่วงสายบอกว่าการเลือกคู่เก่งมาก กรรมเทพนะคะไม่ใช่อันนั้นกรรมเทพนั่นแหละ เราก็พิมพ์ว่าบายค่ะ อ๋อบายบายนะคะทุกคน มันเหมือนจะบั๊กอะไรสักอย่าง นี่ทุกคน ก็ตานี้เราแพ้ค่ะทุกคนแพ้นะคะ บ๊ายบายค่ะ